ส่วนกิจกรรมส่งท้ายของดาวกระจาย คือการมาอมยิ้มร่วมกันอาลาเล่นขำๆสะเก็ดดาว
สะเก็ดดาววันนี้มาอมยิ้มไปกับความหวงลูกชาย เอ้ย ความน่ารักอะของคุณแม่ของหนุ่มกันเดอะสตาร์ที่จะอนุญาตให้ลูกมีแฟนได้ ก็ต้องมีอายุครบ
ว่า40เป็น40เป็น
48บ้า
40
48กันเป็นลุงลูกกันเนี่ยเป็นลุงลูกกันเนี่ย อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
40ไปแล้วค่ะ เหมือนยังไม่พร้อมนะคะ ให้กันพร้อมก่อนนะคะให้กัน
30เท่าไหร่31
39 39
ไม่ยอมลดต่ำกว่านั้นเลย
ผมขัดใจแม่แน่นอนครับผมขัดใจแม่แน่นอนครับ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก CPS Cap และ Miss Pretty แล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้